ตอนนี้เห็ดออกหลายเนาะเห็ดระโงกเห็ดปวกเห็ดเผิ้งนะ
เดี๋ยวบดมือได้ขายยังโล
เห็ดผึ้ง โอ้งามขนาด เห็ดปวก
ยังหากำไรมา
เห็ดปวก ก็มีพี่น้องนี่ หน่อไม้กระแสนนะ โอ้หน่อไม้กระแสนออกแล้ว
นอกกระแสนเยอะ
เอองามขนาดนี้พี่น้อง
สิขายได้เปลือกให้นอกกระแสนเยอะ
เอาไปแกงแซ่บขนาดเลย
แต่ว่า ลูกสามสิบห้าซีละโลห้าสิบ
โลเท่าไรเจ๊
สี่โลห้า
ชิ้นหมูนี่ได้โลห้าสิบพันโอ้ชิ้นงัวเด้
ชิ้นงัวละเก้าสิบห้าเลย
ป้า สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคนเนาะ วันนี้บาสอนอยู่ที่ตลาด บ้านนาสะอาดเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนเนาะคลิปนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่ง อาหารธรรมชาติ ตอนนี้เห็ดออกหลายเนาะเห็ดระโงกเห็ดปวกเห็ดเผิ้งนะ หมักปี หมักกล้วยหมักบวบนะ เอ้เห็ดผึ้งนะ
เดี๋ยวบดมือได้ขายยังโล
เห็ดผึ้ง โอ้งามขนาด เห็ดปวก
ยังหากำไรมา
เห็ดปวก จานเท่าไหร่เจ๊
สิบพันเก็บ ข้าพเจ้าบอก
จานละสิบพันกีบป้าขายถือขนาด คือขายถือแค่สิบพัน มันออกหลายเนาะ โอ้เห็ดผึ้ง อืมเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งได้ทงเท่าไหร่
สาวพันถามว่า
อ่าเห็ดผึ้งทงสามพันกีบโอ้ตอนนี้ราคาเริ่มลงละ เพราะว่ามันออกหลายเนี่ย เห็ดปวกเนี่ย มีทางตัวบานตัวจูม ตัวบานจานเท่าไหร่ตัวบานนะ
กูบาทละสิบพัน
ตัวอันนี้จูมตัวจูมสามพันโอ้
สาวพัน
บอกว่าเห็ดปวกเนี่ย
ไปแล้วนะ
เขาเจ้าไล่เถอะ
อ่าเขาซื้อกันอ๋อ
เออเราซื้อ
อันนี้ก็มีคนมาซื้อก็อ๋อ
อ่ะมาห้านเจ้าของจะใส่อยู่ใส่เราเนี่ย
บุมี
เอาแล้ว
บุมีเงินซื้อ
<laughs> เห็ดผึ้ง มีมักปีมักกล้วย สะออนเห็ด หมักม่วงก็มีหมักม่วงผักติ้วหมักแตง เห็ดกระตั้นหรือว่าเห็ดหูหนูหน่อย น้ำยานางเอาไว้แกงหน่อไม้ แล้วก็มีหน่อไม้เนาะหน่อไม้ไผ่ หน่อไม้กระแสนก็มีพี่น้อง หน่อไม้กระแสนนะ โอ้หน่อไม้กระแสนออกแล้ว หน่อไม้กระแสนเป็นหน่อไม้ที่แซ่บที่สุดในบรรดาหน่อไม้เนาะ เป็นหน่อน้อยๆซ้ำนิ้วมือเนาะ บรรยากาศยามแลงที่ตลาดบ้านนาสะอาดห่างจากเทศบาลเมืองท่าแขกประมาณ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองกิโลเมตรเนาะ ตอนนี้อาหารการกินจากธรรมชาติเริ่มหลายแล้วเนาะ เห็ดเผึ้งเห็ดปวกเห็ดระโงก
อันนี้ยังเก้าขีดอันนี้
เต็มเลย
โอ้พี่ชากระนุ่ง
อ๋อนี่เห็ดปวกนี่
แปดขีดยังแปดขีด
โอ้ยนั้นสองที่
อืม
เห็ดปวกเป็นขายสิหมดยังสองจานนึงเนาะ
ไปซื้อหน้ากระเซ็นบ้า
เอามาโดนแล้ววะนี่ก็อยาก
อืม
สีเหี่ยวๆเนาะ เอามาทางมหาไซมันเนาะ
แม่เลย
แถวเฮาเนี่ยพอออกนี่
ยังไม่ได้ออกพี่ขายได้ทึกให้เลย
หน่อไม้กระเซ็น ก็ดอกงามขนาด พอขายบ่เนี่ย
แม่เลยพอขาย
โลเท่าไหร่อยู่นี่
สี่สิบพัน
โอ้มันยังบ่ทันออกหลายก็เลยอยากอยากแพงหน่อยนึง
แม่เลย
อยู่ประมาณสองสามเดือนมาเนาะ
แม่เลย
ออกหลาย หน่อไม้กระแสน
เอานอกกระแสนเยอะ
อ๋องามขนาดนั้นพี่น้อง
สิขายที่ทึกให้นอกกระแสนเยอะ
เอาไปแกงแซ่บขนาดเลย
พอมางาน
อันนี้เห็ดปวก เครื่อง แกงหน่อไม้เนาะผักสะแงง เห็ดปวกมะม่วง อันนี้ผักสะแงง
เอานอกกระแสนเด้อนอกกระแสนเด้
เห็ดปวก
อ ขายทึกๆให้นี่มานี่ใจดีได้มานี่
โอ้มะม่วงใหญ่
อืมเท่เลย
วันศุกร์เนาะ กำลังเริ่ม
นัวจ้อยเลยจะเอา
มักตองก็มี มักตองรวมมักกะท้อนเนาะ เอาไว้กินส้ม
หอย
จำเจียวปลาแดงแซ่บขนาดนี้
แกงเฮ็ดยากจ้อมอย
ไม้กระแสน กบ
ที่เราสี่ที่แล้ว
กบนา
จ้างเวลา นึ่งนึ่งแงะใส่ถุงไว้เนอะ
เห็ดผึ้งเห็ดปวกเห็ดระโงกโอ้สุดยอดเลย
บ่ เฮ้ยไอ้ใส่ถุงไว้ล่ะ
นี่ เห็ดปวกนี่
มันจักหน่อยจักหลายเลย
อ๋อตาสะอ่อน
ได้เต็มถุงแล้วเนาะ
ให้มัดกันหนึ่งใส่ถุงนี้แล้วก็ใส่ตู้
ถุงโลเนาะไอ้
ตอนนี้มันอยากบานหน่อยนึงละ
ถุงโลเนาะ
จักหน่อยจักหลายก็เฮ็ดแล้วมันยุบลงจะดีไหม
มี
นะ
มีหอยบ่ได้
โลเท่าไหร่แล้ว
อันนี้เห็ดผึ้งนะ
สามห้า
ลงมาเรื่อยๆแล้ว
ว่านี่สามสิบ
ลงมาเรื่อยๆเนาะ
อื่นอ่ะบ่
ไข่เดี๋ยวเท่าไหร่ไข่เดี๋ยวนี้
ใช่สามสิบห้า
ขายจานเท่าไหร่
สิบห้าพัน
สิบห้าพันโอ้ลงแล้วลงแล้วบางทิศก่อนยังปากกำแพงทิศก่อนเนาะ
อืมออกมาแรกๆโลเจ็ดสิบพุ่นแหละ
เออ <laughs>
แพงขึ้นมาเจ็ด
ทิศนี้เรามันออกลายนะ
ปีนี้ออกหลาย
โอ้โอ้
เห็ดปวกโลละแสน
อันเว้นนี่คอยเล่นเมื่อหาได้ ได้ห้าสิบพัน
เห็ดปวกพี่น้องเลย
เห็นแล้ว ผัดงามได้เห็นไปหาได้
งามขนาด ฝนตกพี่น้องเลย ก็เลยเห็นมีขี้ตมนั่นเองเนาะ ฝนตกตลอดระยะนี้ เว้นมือตกเนาะ อันนี้ร้านขายผัก ขายปลาหมึกขายปลาทูอาหารทะเลเนาะ เดี๋ยว
กะหล่ำโลเจ็ด
ขายปลาทูปลาหมึก ลูกซีนเนาะ ขายปลานิ่นปลานิ่นเลี้ยง
งามเลย
ปลาดุกปลาดุกเลี้ยงนะ
เออหากเห็น ได้คุณแม่แล้วนะ โอ้เนี่ย
กล้ามาซื้อ
คุมตาเนี่ยคือคุมเนาะ
ของกินเนาะ
เออ
อันนี้ร้านขายชิ้นหมูชิ้นงัว
เอาคนตาเลย
ซื้อยัง
หมูหมู
ซื้อชิ้นหมู
เพื่อข้าบอกเออรู้ผัดคือพ่อเดี๋ยวมาเฮ้ย
เท่าไรฮะ
ฮะ
เท่าไรฮะ
หกสิบพันอะไรนี่
โลเท่าไรเดี๋ยวนี้
โลเท่าไหร่วะ ลูกสามสิบห้าชิ้นละโลห้าสิบ
โลเท่าไรเจ๊
สี่โลห้า
ชิ้นหมูนี่นะโลห้าสิบพันโอ้ชิ้นงัวเด้
แม่น ชิ้นงัวละเก้าสิบห้าเลย
ป้า
สิบแปดห้า
คือขึ้นขาแค่ชิ้นงัวโลเก้าสิบละ
แล้วได้เงินห้าพันกำไรอ่ะ อันนี้ละโลห้าสิบ
ขายชิ้นหมูชิ้นงัว ชิ้นสดๆจะมาโลห้าสิบ
แม่น
โอ้โห
ลูกนี้ละสามสิบสามสิบห้าพัน
เริ่มขึ้นราคาละ
โอ้สามร้อย มาได้
อันนี้ปลาดุกเนาะปลาดุกปลานิล
พูดเลยเนาะ
นี่เป็นตลาดเขตเนาะเขตนาสะอาด ทำขีดไก่ ตรงกระแสนเนาะ ห่างจากเทศบาลเมืองท่าแขกประมาณสามเอ็ดสองกิโลเมตรเนาะ
อ่าแล้วพ่อเละอีกล่ะ
ติดตลาดติดกับอ่าแคมทางใหญ่เนาะทางเลขที่ยี่สิบสามใต้ทางลงสวรรค์ลงภาคใต้เขาละขึ้นทางขึ้นเวียงจันทน์เนาะ นี่หน่อไม้หน่อไม้ไผ่ หน่อไม้ไผ่เนาะเป็นงานขายผัก มักแตงมักหุ่งหัวข้า งานขายมักไม้มักม่วงมัก เกี้ยงเนาะแอปเปิ้ล อยู่ภาคทางเมืองนั้นก็มีเนาะมีหานสองสามหาน บรรยากาศตลาดบ้านนาสะอาดก็ประมาณนี้เนาะ ระยะนี้ของกินเนี่ยยังถือว่ายังบ่หลายนะพี่น้องเนาะ อีกประมาณเดือนหนึ่งสองเดือนนี่อาหารธรรมชาตินี่เต็มตลาดนี่ ตลาดนี้เพิ่นเปิดทุกๆมื้อเนาะแต่เช้าฮอดค่ำพี่น้อง ผู้ใดการรายการมาอยากมาอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าอยากมาซื้อเครื่องหรือว่ามาขายเครื่องอยู่นี่ก็มาสามารถมาติดต่อจับจอง ได้เนาะ
เมื่อไว้ล่างให้มาสามีก้าค่ะ
ทางหน้าก็เป็นร้านขายเครื่องย่อยเนาะหรือว่าขายผักขายปลา
มันมีแต่เฮ็ดอันนะซื้อซีหมูมาไว้จะในพ่อมีก้าบ่อยู่เพราะว่าเบิดมีหกสิบพันพอพ่อมีก้าสิเมื่อย่างสต๊อกของกินไว้แล้ว
ร้านขายผักขายปลานิ่นปลาทูอาหารทำปลาหมึกเนาะลูกชิ้นฮอทดอกมะเขือก็มีนี่มะเขือมะแตงมะมะฟักหรือว่ามะอึเนาะอันนี้ก็ร้านคล้ายๆกันเนาะขายมะแตงมะเขือขายอาหารทะเลปลาทูลูกชิ้นฮอทดอกขายผักเนาะแล้วก็มีชิ้นหมูเนาะมีชิ้นหมูนำชิ้นหมูชิ้นงัวชิ้นหมูห่านเจ้าโลเท่าไหร่โอ้คือกับห่านนั้นเนาะอ่าคือกับห่านนั้นเหรอห้าสิบเพื่อนชิ้นงัวเก้าสิบบ่อ๋อคือกันสะคือกันโซนทางหน้าขายอาหารธรรมชาติเนาะขายเห็ดปวกเห็ดระโงกเห็ดผึ้งหน่อไม้ผักจากธรรมชาติเนาะอาหารธรรมชาติเต็มเลยเนาะข้างหน้าผู้ใดต้องการให้ได้เห็ดปวกเห็ดระโงกเห็ดผึ้งก็สามารถมาแวะได้เนาะตลาดบ้านนาสะอาดเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนตลาดติดกับเส้นทางเลขที่สามไทยทางทางใหญ่เนาะติดกับทางหลวงทางขึ้นเวียงจันทน์ลงสวรรค์ปากเซ่พอละไปมาสะดวกพี่น้องเลยพามีกามาเลาะซื้อของกินเนาะวันนี้เนาะเลยมีกา <laughs> พามีกามาซื้อขนมแล้วก็มาซื้อของกินกินแรงเนาะกาเอ้ยมีกามีกากาบ่สนใจเลยเนาะโอเคเนาะพี่น้องนี่ก็เป็นคลิปภาพบรรยากาศอยู่ที่ตลาดบ้านนาสะอาดเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนเนาะสำหรับคลิปนี้พอนี้บาสอนสิขอจบคลิปไว้สำนี้ก่อนเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่เนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บาวสอนเนาะสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกคนที่รับชมคลิปนี้อยู่ดีมีแห้งโชคมานเงินคำร่ำรวยสบายดี